สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเคสจากแบรนด์ AEROCOOL ในชื่อรุ่นว่า Dryft Mini นะครับ ซึ่งเป็นเคสสไตล์แบบมินิแต่รองรับอุปกรณ์ไซส์ใหญ่ได้นะครับ โดยเคสตัวนี้รองรับเมนบอร์ด Micro ATX นะครับ ที่สำคัญครับ สามารถรองรับฮาร์ดแวร์ไซส์ใหญ่อย่างที่บอกก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัดลม เรื่องของชุดน้ำปิด เรื่องของหม้อน้ำรวมไปถึงการ์ดจอด้วยนะครับ ก็รองรับไซส์ใหญ่มากๆเลยนะฮะสำหรับเคสตัวนี้จุดเด่นๆ คือเรื่องของการโชว์ฮาร์ดแวร์นะ จะสังเกตว่า จะมีกระจกที่ด้านหน้าและด้านข้างนะครับ เป็นแบบเต็มบานเลยมองเห็นฮาร์ดแวร์ภายในทั้งหมดเลยนะครับ ที่สำคัญแถมพัดลมมาให้แล้วถึง หก ตัวด้วยกันแบ่งเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรจำนวน สี่ ตัว และ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรจำนวน สอง ตัวรองรับไฟ ARGB ด้วย ซึ่งตอนนี้อย่างที่เห็นกันนะครับ เราเชื่อมต่อแล้วก็จะมีไฟนะครับ โดยไฟตัวนี้ถ้าคุณใช้เมนบอร์ดรุ่นที่ยังไม่รองรับการเชื่อมต่อไฟ ARGB ห้า วี ครับ คุณสามารถเปลี่ยนไฟได้ที่ตัวเคสเลยนะครับ เพราะว่าเคสเขาแถมชุดฮับมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือข้อดีมากๆ สำหรับหลายคนอาจจะแบบอยากได้เคสสไตล์นี้มีไฟ ARGB แต่ว่าบอร์ดยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ หรือว่าบอร์ดเป็นรุ่นเล็กที่ไม่มีพอร์ตเชื่อมต่อ ARGB ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ นี่จะมีลูกเล่นไฟต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งมันก็จะง่ายขึ้นถ้าเกิดคุณมีบอร์ดที่รองรับไฟ ARGB คุณสามารถปรับผ่านซอฟต์แวร์ได้นั่นเองครับ แต่นี้เราไม่ได้เชื่อมต่อฮาร์ดแวร์นะ เราก็มาเปลี่ยนไฟให้ดูครับนี่โหมดต่างๆมากมายครับ และในส่วนของไซส์เรื่องขนาดนะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดูภายในเห็นกันชัดๆกันเลยดีกว่านะครับ ฝา temper นะครับ อย่างที่บอกมันเป็นฝาแบบเต็มบานเลยนะ ใครแบบอยากได้โชว์ฮาร์ดแวร์เต็มๆนะฮะตัวนี้สวยเลยนะ ลักษณะเนี่ยมันจะเป็นแบบเคสตู้ปลาแหละที่หลายๆคนเรียกนะครับ form factor ของเขาเนี่ยเขาใช้เรียกมันว่าปกติมันจะเป็น mid tower full tower ใช่ไหมแต่เนี่ยมันคือ mini tower <laughs> อ่ะอันนี้คือฝา temper อาจจะขุ่นๆนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่ได้ลอกสติกเกอร์นะ มันจะมีสติกเกอร์สองฝั่งเลยนะครับอ่ะเราแยกไว้ก่อนนะ ภายในครับ โอ้โห พัดลมสีสวยมากเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่อ่ะเราให้ดูแนวนี้ก่อน พัดลม หก ตัวนะครับ ด้านข้างที่ติดอยู่ข้างบอร์ดตรงเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับจำนวน สอง ตัวด้วยกัน แน่นอนว่ารองรับหม้อน้ำด้วยนะครับ ใครจะติดตั้งชุดน้ำปิด สามารถติดตั้งได้ที่ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะ คือขนาดใหญ่สุดด้านข้างนะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ มิล แต่ถ้าเกิดใครมีชุดน้ำปิดแบบ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มิล สามารถติดตั้งได้ที่ด้านบนเช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับการตกแต่งชุดน้ำก็รองรับนะ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว คุณจะติดตั้งหม้อน้ำด้านล่างขนาด สามร้อยหกสิบ มิลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และเมนบอร์ดอย่างที่บอกไปคือรองรับไซส์ใหญ่สุดคือ Micro ATX และไซส์เล็กคือ Mini ITX นะครับ ATX ใส่ไม่ได้นะ ในเรื่องของการรองรับการ์ดจอครับ เนื่องด้วยว่าด้านหน้าเนี่ยมันไม่มี rack ไม่มีอะไรขวางตรงนี้เลย เพราะว่าพัดลมก็ไม่สามารถติดตั้งด้านหน้าได้นะ มันทำให้มีพื้นที่การรองรับการ์ดจอใหญ่มากๆ สี่ร้อ สี่ร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร โอ้โห สี่สิบ เซนน่ะ คิดดูครับ การ์ดจอใหญ่ขนาดนั้นนะ และที่สำคัญในส่วนของการรองรับชุดลมเนี่ยก็อยู่ที่ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตรก็ถือว่าพอดิบพอดีเพราะว่ามาตรฐานของชุดลมเนี่ยทั่วๆไปนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ มิล อันนี้ก็เพิ่มมาอีก สอง มิลทำให้มีช่องว่างไม่ชิดติดกระจกเคสมากเกินไป ในส่วนของ expansion slot เราให้ดูนิดนึงนะฮะ expansion slot มีกี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องด้วยกัน เป็นแบบหักทิ้งเลยปั๊บเรากลับมาดูที่ตรงนี้ฮะ ในส่วนของนี่ด้านบนก็จะมีแผ่นกรองฝุ่นอ่าในส่วนของ front panel จะอยู่ที่ด้านบนนะ ก็จะมีในส่วนของปุ่ม power ปุ่ม reset ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ในส่วนของ Audio Jack ที่เป็นหูฟังและไมค์ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง พอร์ต และปุ่มในการปรับ แอล อี ดี นะครับ ก็คือปรับไฟนั่นเองสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้เมนบอร์ดที่มีการรองรับไฟ ARGB นะครับ อ่ะ เราให้ดูพัดลมชัดๆ นี่เป็นไง โอ้ ผมว่าสวยเลยนะ คือคุณซื้อเคสตัวนี้นะครับ คุณไม่ต้องไปซื้อพัดลมเพิ่มนะฮะ จบในเซ็ตนะครับ คุณก็ซื้อแค่ชุดระบายความร้อน คุณอยากได้แบบไหนก็เลือกเอานะครับ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้เราหมุนให้ดูที่ด้านหลังเคส เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะ แล้วก็มาดูหลังเคสกัน อ่ะ เราหมุนมาครับ นี่คือด้านหลังเคสนะครับ ก็ต้องบอกว่าพื้นที่เหลือสบายรองรับ power supply ขนาด เอ ที เอ็กซ์ หรือว่าไซส์มาตรฐานได้เลยนะครับ และอันนี้คือจุดติดตั้ง storage ซึ่งสามารถรองรับสูงสุดนะ เอส เอส ดี ขนาด สองจุดห้า ได้ สอง ตัว แต่ถ้าเกิดเป็น hard disk ขนาด สามจุดห้า ได้ หนึ่ง ตัว เพราะว่ามันจะกินพื้นที่เยอะนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของการติดตั้ง hard disk storage นะครับ และตรงนี้คือสายเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ที่สำคัญอันนี้เราอยากให้ดูครับ ที่เราบอกว่ามันจะมีชุด hub นี่คือชุด hub ของเขานะครับ โดย hub ตัวนี้เนี่ยจะมีการเชื่อมต่อไฟเลี้ยงพัดลมและไฟ ARGB ทำให้มันสามารถควบคุมผ่านปุ่มสวิตช์ที่บนเคสได้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะเหมาะสำหรับคนที่ใช้บอร์ดที่ยังไม่มีพอร์ตการเชื่อมต่อ ห้า วี ARGB นะครับ คุณก็สามารถปรับแต่งไฟได้เช่นเดียวกันผ่านปุ่มที่บนเคสนะครับ พื้นที่เหลือเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่การจัดเก็บสายเนี่ยมันจะอยู่ที่ช่วงนี้ แล้วก็อ่ะฮาร์ดดิสก์นิดนึง ถ้าเกิดคุณไม่ได้ติดตั้งฮาร์ดดิสก์นะ แต่อย่าไปวางอะไรบังทางลมตรงนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะอั้นนะแล้วก็ค่อนข้างเสี่ยงกับการโดนใบพัดตรงนี้ทำให้ใบพัดหักด้วยนะ ประมาณนี้ในเรื่องของเคสอ่า Dryft Mini จากแบรนด์ AEROCOOL นะครับสำหรับตัวนี้มีวางจำหน่ายแล้วใครที่ชื่นชอบเคสที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เขาเรียกมันว่า Mini Tower เออเป็นเคสขนาดเล็กแต่ยังรองรับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ไซส์ใหญ่ ๆ ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ ใครสนใจครับก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ และไปกดสั่งซื้อสินค้ากันได้ เดี๋ยวเราจะแปะรายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ